สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ เติมเงินถูกต้อง Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับเนี่ยครับ ติดต่อทาง Line add ไลน์ไปคุยได้เลยครับต่อไปเป็นทางเติมนะครับ ทางเติมรับเติมทุกเกมเหมือนกัน แต่ว่าทางเติมจะรับเติมในส่วนของเพจของทางเติมนะครับ เติมยังไงก็มาดูใต้คอมเมนต์ครับ มาดูใต้ข้างล่างคลิปอาจจะมีวิธีสอนเติมนะครับ พอเติมเป็นเดี๋ยวง่ายๆเลยนะ วันนี้ที่จะมาพูดก็คือกาชาใหม่อีกแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าตู้กิจกรรมใหม่ดีนะ เจ้ากิจกรรม Number One Raffle ดีหรือเปล่า โดยส่วนตัวนี้มีบอกจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเปิดนะ มีคิดว่าอันที่3ดีครับ แต่ว่ามันหมดไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ มันดียังไงใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆกดคำว่าอัตราได้รับเห็นป่ะถ้ามันเขียน0 0/0 ก็คือตอนนี้ของหมดแล้วนะครับ มันดีคือตรงการ์ด mini boss เอาจริงๆมันคือดีกับแค่สุลต่านสายเติมน้อยไม่หมีว่าไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยที่สุลต่านเขาอยากได้ที่แบบกรีดร้องอยากได้นักได้หนาก็คือโกติ้งเนี่ยแหละครับ ส่วนใบอื่นถามว่าดีไหมก็มันอยู่ที่ดวงอ่ะ บางคนเปิดได้เยอะมันก็ได้ บางคนซวยไม่ได้เลย มันก็เท่านั้นอ่ะ อ่ะสรุปนะ สายสุลต่านน่ะเขาไม่มานั่งซีเรียสหรอกเขาเปิดหมดอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้สนคุ้มไม่คุ้มเขาสนคือเขาเปิดแล้วตัวเขาเก่งขึ้นแค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นสายสุลต่านตัดไปได้เลยครับ เอาเรามาพูดถึงสายฟรีสายเติมน้อยดีกว่าว่าคุ้มหรือเปล่า ถ้าเกิดคิดจะเปิดจริงๆนะ มีขอแนะนำให้เปิดตู้ที่ 3 แต่ตอนนี้มันหมดเวลาไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องรออีกเดือนหน้าเห็นไหมเขาจะบอกว่า top piece ครั้ง ถัดไปเนี่ยจะเริ่มขึ้นจาก 6 เดือน 29 วัน 6 เดือนจาก 6 เดือนนะ โอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาอีกตอนไหนนะ แต่ว่าคือมันหมดแล้วก็คือหมด อ่ะ เรามาพูดถึงตู้แรกกับตู้2นะครับ คุ้มหรือเปล่า อ่ะเพื่อนๆกดอัตรารับนะครับ คือหมีจะบอกว่าตู้เนี้ยมันอยู่ที่คนเลย คนหมายถึงว่าดวง บางคนเปิดอ่ะ10 ครั้งใช่ป่ะ ได้ตั๋ว rare card เนี่ย10 ใบ2 อันเลย หรือบางคนเปิดไปก็อาจจะได้ตัว S ครับ ก็แต่ว่าคือตู้นี้ถ้าถามความคุ้มนะ ถ้าเทียบกับตู้นี้กับตู้นี้เนี่ยตู้ 1 กับตู้ 3 ตู้ 3 คุ้มกว่าครับ แต่ตู้ 3 หมดแล้วไง ส่วนตู้ 1ทำไมหมีถึงบอกว่ามันสู้ตู้ 3 ไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนๆดูเห็นไหมของรางวัลแบบ มันมีกีกี้เยอะอะเราใช้คำว่ากีกี้เลยเห็นไหมมีอย่างเจ้าพรีเมียมไร Refinement เนี่ยคือหินตีบวกอ่ะมันใส่มาตั้งเท่าไหร่ 10% อย่างเงี้ย คือโอกาสเอาออกของธรรมดามันเยอะเกินไปครับหมีรู้สึกว่าตู้นี้มันต้องอยู่ในเรื่องของดวงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดให้ดูเลยกันอ่ะกดแบบไม่ต้องทีเผลอกดแม่งต่อหน้าเลยเพราะว่าหมีจะบอกว่านี่หมีไม่ได้เติมมาตอนนี้น่าจะ3อาทิตย์แล้วนะ โอ้โห คุ้มไหมล่ะครับเพื่อนๆ <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะดวงประมาณหมีกันนะเขาจะได้ประมาณนี้กัน ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆมั่นใจในดวงก็เปิดครับ แต่ว่าหมีว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ดูอย่างหมีเป็นตัวอย่างก็ได้นะ เปิดครั้งหนึ่งใช้60อ่ะอีกสักครั้งหนึ่งขอจริงๆมีอยากได้การ์ดแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรช่างแม่งแล้ว โอ้โห อ่ะถามว่าคุ้มอ่ะถ้ามันจะมีรางวัลผู้ได้รับรางวัลใหญ่สุดท้ายเห็นไหม ผู้โชคดีสุดท้ายจะได้อยู่ที่10,000แมวนะครับต้องเป็นคนเดียวด้วยนะ ซึ่งตอนนี้เห็นป่ะการ์ดจะเหลือของทั้งหมดตอนนี้คือคงเหลืออยู่ที่337แล้วของจะเหลืออยู่ที่59คือจริงๆตอนนี้เขาจะรอเก็บแมวหรือว่าซื้อตั๋วรอไว้ครับรอให้ของรางวัลหมดแล้วเขาจะไปกดช่วงนั้นกันนะเพราะว่าเขาอยากได้รางวัลสุดท้ายกันประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนในตู้2คุ้มไหมหรอตู้2นี่พูดกันตรงๆโอ้โห เฮ้ยสุลต่านเหมาหมดแล้วว่ะอันนี้ถึงหมีพูดไปก็เท่านั้นแล้วว่ะคือสุลต่านเขาอยากได้นะพวกFrozen World เนี่ยหลังจากแคทตินสันแล้วมันในเรื่องของนักเวทว่ะอันนี้พูดยากอะ แต่คือดีแหละครับไม่งั้นสุลต่านคงไม่เปิดกันหรอกโอ้โห วิจาเรียบร้อยไปแล้วนะครับเขาอยากได้ก็จัดไปแล้ว อ๋ออะไรของรางวัลก็มันเกี่ยวมันเป็นพวกปีกกับรูนเอ้ยก็ดีนะถ้าทำหมีอะสำหรับคนที่ยังไม่มีรูน Berserk เห็นปะยังไม่มี เจ้าแล็กลิงบัตรล้านเนี่ยอันนี้มันก็น่าเปิดอยู่นะ แต่โดยส่วนตัวหมีเล่นเป็นสายฟรีแล้วไงยังไงก็ได้แล้วตอนนี้เลยไม่ค่อยอยากอะไรมากสรุปตอนนี้คือตู้2ตู้3ตอนนี้หมดแล้วนะไอ้ก่อนหน้านี้ก่อนที่หมีจะมาหมีกะว่าจะพากแต่เช้าวันนี้ติดงานยาวนะครับก็เลยโอ้โหเพิ่งจะมาทำตู้2ตอนแรกยังมีอยู่ตอนนี้หมดเลยนะ เอาสรุปก็คือใครอยากเปิดตอนนี้มันเหลือตู้เดียวขอพูดตู้เดียวแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครคิดว่าดวงดีอยากเปิดก็เปิดครับแต่ว่าหมีไม่เอานะหมีรู้สึกว่ามันไม่ได้คุ้มอะไรมากมายเท่าไหร่ความเป็นส่วนตัวหมีนะแต่คือจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้พลาดจะเปิดแต่ตี 5ตู้3มาน่าเปิดนะก็ไม่มีอะไรครับก็มารีวิว ตู้เก่าๆให้ฟังนะครับเผื่อจะช่วยผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยที่คิดอยู่ว่าเฮ้ยจะเติมดีไหมหรือไม่เติมดีไหมก็ดูอย่างที่หมีเปิดไปแล้วกัน10 ครั้งเนาะดีไม่ดีก็เลือกเอาแล้วกันครับ ต่อไปในส่วนกิจกรรมใหม่นะครับเราสามารถหาพวกอาหารได้เห็นไหมต้นหอมยี่หร่าเนื้อแกะสามารถหาครบแล้วก็มาแลกได้นะครับก็จะได้ colorful เป็นแฟชั่นนะครับเอาไปสะสมได้นะครับ ของมันไม่อะไรมากเลยที่ดีที่สุดหมีว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ super paint เนี่ยเพราะงั้นเราแลก super paint เราก็ยังไปเปิดได้ตัว S บ้างใช่ไหมครับ ก็เฉยๆฮะดูของแล้ว เดี๋ยวมีขออนุญาตลองเปิดหน่อยครับเผื่อฟุกนะไอ้เหี้ยไม่อยากได้สุด <laughs> ลุงนี้ไปเปิดไอ้นี่ดีกว่าครับเผื่อฟุกเงี้ยโอ้โหอย่างเงี้ยตัว S นี่ไม่เคยโผล่เลย ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะแลกอาหารหาตั๋วทองใช่ไหมครับอ่ะอย่างน้อยดวงซวยก็120อันเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะสุ่มตัวซ้ายตัวขวามาตัวหนึ่งนะครับ <laughs> เกมดีๆ very good เลยนะอย่างงี้ ผมบอกว่าเกมนี้จะเติมยังไงให้มันจุดหยุดได้วะเนี่ย คิดไม่ออกเลย เอาเป็นว่าจบการแนะนำเฉยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตอนนี้มันตู้2ตู้3ตัดไปเลยแล้วกันเพราะว่า <laughs> วันนี้มันเปิดไม่ทันแล้วนะก็ถ้าถามหมีนะถ้าเกิดตอนนี้เดี๋ยวตู้1ควรเปิดไหมหมีว่าเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากจะเปิดจริงๆรอให้ จำนวนที่เขาจะเปิดเนี่ยใกล้หมดรอไปเปิดตอนนั้นดีกว่าครับเปิดได้รางวัลด้วยนะเนาะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเล่นเกมแล้วเนาะ Origin อย่างมีความสุขนะครับโอ้จริงๆน่าจะมารีวิวแต่เช้าเนี่ยพลาดไปเลย แล้วเจอกันนะครับ